ถ้าจะให้กำหนดรัสเซียด้วยคำเดียวบางคนอาจบอกว่า หนาว บางคนอาจนึกถึง ปูติน หรือแม้แต่ วอดก้า แต่ความจริงแล้วการนิยามประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่มีวัฒนธรรมอันรุ่มรวยและประวัติศาสตร์อันยาวนานนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย นั่นคือเหตุผลที่เราที่ช่องสิ่งมหัศจรรย์ของโลกได้เตรียมการเดินทางสุดพิเศษผ่าน สามสิบ ข้อเท็จจริงที่ไม่ค่อยมีใครรู้เกี่ยวกับรัสเซีย ดังนั้นเตรียมตัวให้พร้อมและกดสมัครสมาชิกช่องเพราะการเดินทางของเราเริ่มต้นแล้ว อย่าลืมเตรียมเสื้อผ้าที่อบอุ่นเพราะเราจะพุ่งตรงไปยังเมือง องโอยเมียคอนเมืองที่ได้รับฉายาว่าเป็นเมืองที่หนาวที่สุดในโลก สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้จักเมืองโอยเมียคอนตั้งอยู่ใจกลางประเทศในแถบไซบีเรียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบหก เทอร์โมมิเตอร์ของเมืองบันทึกอุณหภูมิที่หนาวจัดถึง ลบเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส ซึ่งจนถึงทุกวันนี้ยังไม่มีเมืองใดในโลกบันทึกอุณหภูมิที่ต่ำกว่านี้ได้ทำให้โอยเมียคอนเป็นเมืองที่หนาวที่สุดบนโลกและชาวเมืองเกือบ ห้าร้อย คนที่นี่คือวีรบุรุษตัวจริงการใช้ชีวิตในสถานที่เช่นนี้ไม่ใช่เรื่องที่ใครๆก็ทำได้และต้องใช้ความกล้าและพลังใจอย่างมากฤดูหนาวที่นี่ยาวนานถึง เก้า เดือนด้วยอุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ ลบห้าสิบ องศาเซลเซียสแค่คิดก็ทำให้หนาวสั่นแล ว่าโชคดีที่รัสเซียมีขนาดใหญ่มากและมีเมืองอื่นๆที่อุ่นกว่านี้บ้างชาวรัสเซียสามารถภูมิใจที่ได้อยู่ในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งครอบคลุมพื้นที่มากกว่า สิบเจ็ด ล้านตารางกิโลเมตรหรือประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นผิวโลกเพื่อให้เห็นภาพว่ารัสเซียใหญ่แค่ไหนคุณสามารถใส่ประเทศขนาดเท่าบราซิลซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ถึงสองประเทศในรัสเซียสิ่งที่น่าสนใจคือแม้จะมีขนาดใหญ่ขนาดนี้รัสเซียกลับมีประชากรน้อยกว่าหลายประเทศที่เล็กกว่าตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาซึ่งมีพื้นที่เพียงครึ่งหนึ่งของรัสเซียแต่มีประชากรมากกว่าสองเท่าและด้วยขนาดที่ใหญ่โตนี้รัสเซียยังเป็นแชมป์ในเรื่องโซนเวลาโดยมีถึง สิบเอ็ด โซนเวลาที่แตกต่างกันซึ่งหมายความว่าในขณะที่ชาวรัสเซียบางคนกำลังตื่นนอนอีกกลุ่มหนึ่งอาจกำลังอยู่ในชุดนอน รัสเซียอาจมีขนาดใหญ่กว่านี้ได้อีกเพราะจนถึงปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบหก อลาสก้ายังเป็นของรัสเซียดินแดนทั้งหมดของรัฐที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกาเคยเป็นของราชอาณาจักรรัสเซียและถูกเรียกว่ารัสเซียนอเมริกาแต่รัสเซียมีที่ดินหรือน้ำแข็งให้กังวลมากพอแล้วและพวกเขาไม่ต้องการจัดการกับดินแดนที่หนาวเย็นอีกแห่งหนึ่งด้วยเหตุนี้ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่สองจึงตัดสินใจขายดินแดนนี้ให้สหรัฐอเมริกาในราคา เจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ซึ่งถือว่าเป็นการต่อรองครั้งใหญ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากการค้นพบแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ในพื้นที่นั้นแต่ในตอนนั้นชาวอเมริกันไม่ค่อยพอใจนักและหลายคนบอกว่าแม้จะซื้อในราคาถูกแต่พวกเขาได้เพียงตู้เย็นขนาดใหญ่ที่ไร้ประโยชน์ดูเหมือนว่าพวกเขาคิดผิดและผิดอย่างมากในสมัยนั้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียดูเหมือนจะแตกต่างจากปัจจุบันอย่างมากหลังจากที่รัสเซียกลายเป็นสหภาพโซเวียตหรือที่เรียกง่ายๆว่าโซเวียตความสัมพันธ์ระหว่างรัสเซียและสหรัฐกลายเป็นคู่แข่งที่รุนแรงยิ่งกว่าแมวกับหมาเป็นเวลาหลายทศวรรษที่ทั้งสองประเทศแข่งขันกันเพื่อแสดงให้ โลกเห็นว่าใครดีกว่ากันแม้หลังจากสงครามเย็นและการล่มสลายของโซเวียต ความสัมพันธ์ก็ไม่เคยกลับไปเป็นเหมือนเดิมและจนถึงทุกวันนี้รัสเซียและสหรัฐอเมริกายังคงมีความขัดแย้งกันอยู่ถ้าจะเปรียบเทียบกับชีวิตประจำวันผมจะบอกว่าทั้งสองประเทศเหมือนเพื่อนบ้านที่แข่งขันกันว่าใครมีบ้านสวยกว่ารถดีกว่าหรือหมาเก่งกว่ากัน นี่เป็นการเปรียบเทียบที่เหมาะสมเพราะหลายคนอาจไม่รู้ว่ารัสเซียและสหรัฐอเมริกาเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กันมากดินแดนของรัสเซียถูกแยกจาก阿拉สกาด้วยช่องแคบแบริงซึ่งมีระยะทางเพียง แปดสิบสาม กิโลเมตรในจุดที่แคบที่สุดแต่ตรงกลางของช่องแคบนี้มีเกาะสองเกาะเกาะหนึ่งชื่อไดโอมิดเมเจอร์ซึ่งเป็นของรัสเซียและอีกเกาะชื่อไดโอมิดไมเนอร์ซึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกาเกาะทั้งสองนี้อยู่ห่างกันเพียง สี่ กิโลเมตรทำให้รัสเซียและสหรัฐอเมริกาเป็นเพื่อนบ้านที่ใกล้ชิดกันมากในช่วงสงครามเย็นชายแดนนี้ถูกเรียกว่าม่านน้ำแข็งค่ะ ห้าผมต้องอธิบายความสัมพันธ์นี้ผมจะบอกว่ารัสเซียและสหรัฐอเมริกาอยู่ใกล้กันทางภูมิศาสตร์แต่ห่างไกลกันในเกือบทุกด้านหนึ่งในความแตกต่างคือมุมมองต่อเบียร์ในสหรัฐอเมริกาและเกือบทุกประเทศทั่วโลกเบียร์ถือเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และจำหน่ายให้เฉพาะผู้ใหญ่แต่ในรัสเซียจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้เบียร์ถูกจัดเป็นอาหารในความเป็นจริงจนถึงปี สองพันสิบเอ็ด กฎหมายของประเทศกำหนดว่าเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ถือเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนที่ต่ำกว่านั้นถือเป็นอาหารและสามารถขายได้ทุกที่โดยไม่มีข้อจำกัดแต่ในปัจจุบันนี้เป็นเพียงหนึ่งในเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับอดีตของรัสเซียเพราะรัฐบาลตัดสินใจเปลี่ยนการจัดประเภทในปี สองพันสิบเอ็ด เพื่อพยายามต่อสู้กับปัญหาการติดแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นหนึ่งในปัญหาใหญ่ของรัสเซีย ปัญหานี้รุนแรงมากจนมีการกล่าวว่าการบริโภคแอลกอฮอล์เป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้รัสเซียมีจำนวนผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง สิบเอ็ด ล้านคนถ้าคุณยังไม่เห็นความเชื่อมโยงระหว่างการดื่มและจำนวนผู้หญิงที่มากกว่าผมจะอธิบายให้ฟังโดยเฉลี่ยผู้หญิงในรัสเซียมีอายุขัยถึง เจ็ดสิบสี่ ปีในขณะที่ผู้ชายมีอายุขัยเพียง หกสิบหก ปีหนึ่งในสาเหตุของความแตกต่างนี้คือปริมาณการดื่มแอลกอฮอล์ของชาวรัสเซียนอกจากนี้สงครามอุบัติเหตุจราจรและปัญหาเกี่ยวกับหัวใจยังทำให้ผู้หญิงในประเทศมีจำนวนมากกว่าผู้ชายบางส่วนของผู้ชายรัสเซียยังช่วยเพิ่มความไม่สอ มาดุลนี้การศึกษากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คนที่ตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียนของอังกฤษพบว่าผู้ที่ดื่มวอดก้าบ่อยๆมีความเสี่ยงสูงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะเสียชีวิตก่อนอายุ ห้าสิบห้า ปีผู้ที่รอดชีวิตควรรู้สึกขอบคุณเพราะการอยู่ในประเทศที่มีผู้หญิงมากกว่าผู้ชายถึง สิบเอ็ด ล้านคนคงไม่ใช่เรื่องแย่แต่ถ้าคุณคิดว่ามีเพียงผู้ชายรัสเซียเท่านั้นที่มีปัญหาการเสพติดที่น่ากังวลรอจนกว่าผมจะบอกคุณเกี่ยวกับหมีในรัสเซีย ฟังดูเหลือเชื่อแต่หมีในเขตสงวนครอนอสกีของรัสเซียติดการสูดกลิ่นน้ำมันเครื่องบินและน้ำมันเบนซินปัญหาเริ่มต้นเมื่อหมีค้นพบถังน้ำมันที่พนักงานในเขตสงวนใช้สำหรับเติมเชื้อเพลิงให้เฮลิคอปเตอร์และเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเมื่อไม่กี่ปีก่อนช่างภาพคนหนึ่งใช้เวลาอยู่ในเขตสงวนและบันทึกภาพหมีที่เล่นกับถังน้ำมันและสูดกลิ่นน้ำมันก่อนล้มลงนอนหงายเพื่อปิดท้ายเรื่องนี้ในแง่บวกและเพื่อไม่ให้ชาวรัสเซียโกรธผมผมจะบอกคุณว่าเครื่องดื่มที่บริโภคมากที่สุดในประเทศไม่ใช่วอดก้าและคุณอาจจะแปลกใจแม้ว่าคอ นอที่ขึ้นชื่อเรื่องการดื่มชาจะเป็นชาวอังกฤษแต่ชาวรัสเซียก็ไม่น้อยหน้าโดยเฉลี่ยแต่ละคนดื่มชา ห้าถึงสิบ แก้วต่อวันรสชาติที่นิยมคือชาดำผสมน้ำตาลแต่พฤติกรรมนี้กำลังเปลี่ยนไปและในปัจจุบันชาเขียวหรือชาดำที่ไม่ใส่น้ำตาลเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นการดื่มชาเกี่ยวข้องอย่างมากกับสภาพอากาศของประเทศ ผมคิดว่าคุณคงเห็นด้วยว่าไม่มีอะไรดีไปกว่าชาร้อนๆสักแก้วเพื่อคลายความหนาวเย็นในรัสเซียนอกจากชาแล้วยังต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างมากเพื่อเอาชนะอุณหภูมิที่ต่ำและหาวิธีสนุกสนานชาวรัสเซียเป็นปรมาจารย์ในเรื่องนี้ ฮ่อและได้คิดค้นวิธีฆ่าเวลาหนึ่งในนั้นคือการเล่นหมากรุกซึ่งเป็นกีฬาที่ประเทศนี้มีนักแข่งที่ยอดเยี่ยมมาโดยตลอดแต่ก็มีกีฬาที่สุดโต่งกว่านั้นเช่นฮอกกี้น้ำแข็งและกอล์ฟเฮลิคอปเตอร์คุณไม่ได้ยินผิดแม้ว่าจะไม่ใช่กีฬายอดนิยมที่คนจำนวนมากเล่นแต่กลุ่มคนที่บางคนอาจเรียกว่าบ้าในรัสเซียเล่นกอล์ฟที่แตกต่างออกไปภาพที่ไม่ธรรมดาของกีฬานี้กลายเป็นไวรัลทั่วโลกและในภาพเหล่านั้นเราเห็นว่าเฮลิคอปเตอร์ต้องบินต่ำแค่ไหนเพื่อให้ผู้เล่นตีลูกด้วยไม้กอล์ฟขนาดยักษ์ย้ายถ้าคุณเคยดูวิดีโอล่าสุดของเราคุณอาจเห็นกีฬาที่แอร์ ตกต่างออกไปเช่นฮาลิงในไอร์แลนด์และโปโลช้างในเนปาลแต่ผมต้องบอกว่านี่คือกีฬาที่ชนะทุกอย่างในแง่ของนวัตกรรมถ้าคุณคิดว่าคุณไม่กล้าพอที่จะขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อเล่นกอล์ฟไม่ต้องกังวลไม่มีใครจะเรียกคุณว่าขี้ขลาดแต่ถ้าคุณพยายามปกป้องหูของคุณก่อนที่อุณหภูมิจะลดลงต่ำกว่าลบยี่สิบองศาผมไม่สามารถรับประกันอะไรได้ หมวกฤดูหนาวรัสเซียที่โด่งดังหรือที่เรียกว่าอูชานก้าเป็นที่รู้จักจากที่ปิดหูที่สามารถพับลงมาเพื่อป้องกันความหนาวเย็นสุดขั้วอย่างไรก็ตามมีประเพณีทางวัฒนธรรมที่น่าสนใจในรัสเซียที่ถือว่าการพับที่ปิดหูลงเมื่ออุณหภูมิสูงกว่าลบยี่สิบองศาเป็นการกระทำของคนขี้ขลาดประเพณีนี้มีหลักฐานมาจากสมัยทหารเมื่อทหารรัสเซียแสดงให้เห็นถึงความต้านทานต่อความหนาวโดยการเก็บที่ปิดหูไว้ด้านบนจนกว่าความหนาวจะทนไม่ได้วันนี้ประเพณีนี้ยังคงอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและการต้านทานความหนาวในฤดูหนาวอันโหดร้ายในเมืองต่างๆของ รัสเซียเป็นเรื่องปกติที่จะเห็นผู้คนสวมอูชานก้าโดยที่ปิดหูถูกยกขึ้นแม้ว่าอุณหภูมิจะต่ำกว่าศูนย์มากเพื่อแสดงถึงความแข็งแกร่งและความอดทนสำหรับผมนี่คือการกระทำที่กล้าหาญอย่างแท้จริงแต่ก็ยังเทียบไม่ได้กับความกล้าหาญที่ชาวรัสเซียโดยเฉพาะชาวเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแสดงให้เห็นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทุกคนรู้ว่าผู้นำเยอรมันที่มีหนวดบาง คนต้องการประสบความสำเร็จในสิ่งที่นโปเลียนล้มเหลวนั่นคือการยึดครองรัสเซียมีการกล่าวว่าเขาวางแผนเฉลิมฉลองชัยชนะไว้เรียบร้อยแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด กองทัพเยอรมันปิดล้อมเมืองเซ นอปีเตอร์เบิร์กซึ่งในขณะนั้นเรียกว่าเลนินกราดการปิดล้อมนี้กินเวลานาน เก้าร้อย วันและในช่วงเวลานั้นเมืองนี้ถูกตัดขาดจากการสื่อสารกับส่วนอื่นของประเทศและขาดแคลนทรัพยากรที่จำเป็นเช่นความร้อนและอาหารแม้จะเผชิญกับความหนาวเย็นของรัสเซียชาวเมืองก็ยังคงต่อสู้ต่อไปมีผู้เสียชีวิตนับพันแต่พวกเขาก็ไม่ยอมจำนนและผู้นำเยอรมันที่มีหนวดคนนั้นต้องถอยทัพต้องขอบคุณความต้านทานและความพยายามในสงครามของสหภาพโซเวียตในขณะนั้นรัสเซียจึงยังคงเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์แม้ว่าภาพลักษณ์ทั่วไปของชาวรัสเอ ซียอคือคนที่มีผิวขาวผมสีบลอนด์และตาสีอ่อนแต่ในประเทศนี้มีความหลากหลายอย่างมากมีกลุ่มชาติพันธุ์ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กลุ่มอาศัยอยู่ทั่วรัสเซียหลายกลุ่มมีลักษณะเฉพาะของชาวเอเชียกลางตัวอย่างของความหลากหลายนี้คือสาธารณรัฐตาตาซึ่งเป็นหนึ่งใน แปดสิบห้า เขตการปกครองของประเทศมีประชากรมากกว่า สามจุดสอง ล้านคนและมีภาษาและประเพณีของตัวเอง เมื่อพูดถึงประเพณีเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่นึกถึงตุ๊กตาแมทอีออชกาซึ่งเป็นตุ๊กตาไม้ที่มีตุ๊กตาอีกตัวอยู่ข้างในและมีตุ๊กตาอีกตัวอยู่ในนั้นอีกสิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือตุ๊กตาเหล่านี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของรัสเซียอาจมีต้นกำเนิดจากญี่ปุ่นตามรายงานบางฉบับในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบเก้า ช่างฝีมือชาวรัสเซียชื่อวาซิลีวีโอดกินสร้างตุ๊กตาแมทอีออชกาตัวแรกโดยดัดแปลงแนวคิดจากตุ๊กตาญี่ปุ่นแต่ไม่ใช่การคัดลอกธรรมดาด้วยความช่วยเหลือจากจิตรกรเกมาลูตินเขาสร้างตุ๊กตาตัวแรกที่มีองค์ประกอบแบบอน รัสเซียตุ๊กตาตัวแรกเป็นภาพของเด็กสาวชาวนารัสเซียที่สวมผ้าคลุมศีรษะและถือไก่ตัวผู้นับตั้งแต่นั้นมาตุ๊กตาที่สวยงามเหล่านี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นแม่และความอุดมสมบูรณ์เพราะมันแสดงถึงผู้หญิงที่อุ้มลูกหลายรุ่นและผมอยากเห็นใครกล้าบอกว่ามันไม่ใช่ของรัสเซียถ้ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับที่มาของมัตอีออชกาสิ่งเดียวกันนี้ไม่สามารถพูดได้เกี่ยวกับเททริสเกมอิเล็กทรอนิกส์สุดคลาสสิกที่ทำให้คนหลายรุ่นหลงไหลมานานหลายทศวรรษถูกคิดค้นในรัสเซียและไม่มีใครโต้แย้งเรื่องนี้ในความเป็นจริงเกมนี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ เมื่อประเทศนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพโซเวียตแต่สุดท้ายมันก็ถูกจารึกในประวัติศาสตร์ว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ของรัสเซียในปีเดียวกันนั้นวิศวกรเล็กเซพาจิตานอฟนักวิทยาการคอมพิวเตอร์ที่สถาบันวิทยาศาสตร์มอสโกสร้างเกมนี้เพื่อทดสอบความสามารถของคอมพิวเตอร์โซเวียตโดยไม่ได้ตั้งใจมากนักเขาตั้งชื่อสิ่งประดิษฐ์นี้ว่าเททริสซึ่งเป็นการผสมคำระหว่างคำกรีกเทเทรที่แปลว่าสี่และเทนนิสซึ่งเป็นกีฬาที่เขาชื่นชอบเขาเลือกคำว่าเทเทรเพราะชิ้นส่วนทั้งหมดในเกมมีสี่บล็อกผมเล่นเททริสเยอะมากในวัยเด็กคู นะละถ้าวิดีโอนี้ทำให้คุณนึกถึงช่วงเวลาดีๆในวัยเด็กมันคุ้มค่าที่จะกดไลค์ ดังนั้นอย่าลืมกดไลค์ก่อนที่เราจะเดินทางต่อไปในเรื่องราวที่น่าสนใจของรัสเซีย ส่วนต่อไปของการเดินทางของเราจะเป็นการเดินทางโดยรถไฟแต่ไม่ใช่รถไฟธรรมดาเราจะขึ้นรถไฟทรานไซบีเรียนอันยอดเยี่ยมซึ่งผมแน่ใจว่าคุณเคยได้ยินแต่ก็ไม่เคยเก่าเกินไปรถไฟทรานไซบีเรียนเป็นเส้นทางรถไฟที่ยาวที่สุดในโลกข้ามผ่านดินแดนอันกว้างใหญ่ของรัสเซียจากมอสโกไปยังวลาดิวอสต็อกเปิดใช้งานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าทึ่งนี้ทอดยาวประมาณ เก้าพันสองร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรและข้ามผ่านแปดโซนเวลาเชื่อมต่อตะวันตกของยุโรปของรัสเซียกับเอเชียตะวันออกการเดินทางครบวงจรบนทรานไซบีเรียนใช้เวลาประมาณเจ็ดวันและมอบประสบการที่ไม่เหมือนใครให้ผู้โดยสารในการสำรวจความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรมของประเทศ โดยผ่านเมืองใหญ่หมู่บ้านห่างไกลป่าไม้หนาที่ยาวไกลที่ราบกว้างใหญ่และภูเขาอันงดงามนอกจากจะเป็นเส้นทางสำคัญสำหรับการขนส่งสินค้าและผู้โดยสารแล้วรถไฟทรานไซบีเรียนยังเป็นสัญลักษณ์ของการผจญภัยและความโรแมนติกที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับนักเขียนผู้กำกับภาพยนตร์และนักเดินทางทั่วโลกการเดินทางบนทรานไซบีเรียนเป็นประสบการณ์ที่ไม่อาจลืมเลือนที่ทำให้คุณได้สำรวจความกว้างใหญ่ของรัสเซียและเข้าใจวิถีชีวิตในภูมิภาคต่างงองอของประเทศได้ดีขึ้น จากรางรถไฟเราจะมุ่งสู่ที่สูงเพื่อไปรู้จักกับสะพานสกายบริดจ์สะพานคนเดินที่น่ากลัวที่สุดในโลกเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับอะดรีนาลีนที่พุ่งพล่านที่จุดหมายต่อไปของเราตั้งอยู่ในเมืองโซชีทางตอนใต้ของรัสเซียสะพานสกายบริดจ์ถือเป็นหนึ่งในทางเดินที่น่ากลัวที่สุดในโลกสะพานแขวนที่น่าประทับใจนี้ทอดยาว สี่ร้อยสามสิบเก้า เมตรเหนือหุบเขาลึกในภูมิภาคครัสนายาโพลยานาที่ความสูง สองร้อยเจ็ด เมตรสกายบริดจ์มอบทิวทัศน์อันตรการตาของเทือกเขาคอเคซัสและทะเลดำแต่ก็อาจทำให้ผู้มาเยือนที่กล้าเดินข้ามรู้สึกเวียนหัวได้สะพานธรรมจากเหล็กและกระจกทำให้ผู้เยี่ยมชมมองเห็นเหวด้านล่างได้ชัดเจน ซึ่งเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการข้ามสะพานนอกจากการเดินข้ามสะพานแล้วนักผจญภัยยังสามารถลองเล่นซิปไลน์ที่วิ่งเคียงข้างสกายบริดจ์ซึ่งมอบประสบการณ์การลงมาที่น่าตื่นเต้นและมุมมองที่ไม่เหมือนใครของภูมิทัศน์โดยรอบสกายบริดจ์ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแต่ยังเป็นความท้าทายสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความตื่นเต้นและความสูงจากจุดชมวิวที่สูงเหนือหุบเขาคุณจะเห็นความกว้างใหญ่ของรัสเซียที่ครอบคลุมสองทวีปนำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดของทั้งยุโรปและเอเชียปะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของดินแดนรัสเซียอยู่ในเอเชียในขณะที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรอาศัยอยู่ในส่วนยุโรปการกระจายที่ไม่สมดุลนี้สร้างการผสมผสานของวัฒนธรรมประเพณีและอิทธิพลที่น่าสนใจ ส่วนยุโรปของรัสเซียซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองอย่างมอสโกและเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กเป็นหัวใจทางเศรษฐกิจและการเมืองของประเทศ มีโครงสร้างพื้นฐานที่พัฒนามากที่สุดและความหนาแน่นของประชากรสูงสุดส่วนพื้นที่กว้างใหญ่ของเอเชียหรือที่รู้จักในชื่อไซบีเรียอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและเป็นที่รู้จักจากภูมิทัศน์ที่ดุร้ายและสภาพอากาศที่รุนแรงความเป็นสองขอ หัวระหว่างยุโรปและเอเชียนี้สะท้อนให้เห็นในความหลากหลายทางวัฒนธรรมของรัสเซียที่ซึ่งอิทธิพลตะวันตกและตะวันออกผสมผสานกันอย่างมีเอกลักษณ์การอยู่ร่วมกันของชาติพันธุ์ศาสนาและประเพณีที่แตกต่างกันทำให้วัฒนธรรมของประเทศมีความอุดมสมบูรณ์ทำให้รัสเซียเป็นหม้อหลอมแห่งวัฒนธรรมอย่างแท้จริง นอกจากความกว้างใหญ่ของดินแดนรัสเซียยังเป็นที่ตั้งของภูมิทัศน์ที่หลากหลายแต่ไม่ใช่ทุกแห่งที่ได้รับการยอมรับในความงามทะเลสาบคาราชัยตั้งอยู่ในภูมิภาคเชเลบินมีชื่อเสียงในทางที่ไม่ดีว่าเป็นทะเลสาบที่มีกัมมันตภาพรังสีมากที่สุดในโลกในยุคโซเวียตทะเลสาบนี้ถูกใช้เป็นสถานที่ทิ้งขยะกัมมันตภาพรังสีจากโรงงานผลิตอาวุธนิวเคลียร์มายักษ์ส่งผลให้ทะเลสาบสะสมระดับกัมมันตภาพรังสีที่สูงมากจนเป็นอันตรายถึงชีวิตสำหรับสิ่งมีชีวิตทุกชนิดในบางจุดการสัมผัสกับชายฝั่งทะเลสาบเพียงหนึ่งชั่วโมงอาจทำให้เสียชีวิตจากรังสีได้เพื่อลดความเสี่ยงทะเลสาบถูกกลบด้วยคอนกรีตบางส่วนในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แต่ก็ยังคงเป็นมรดกอันมืดมนของการแข่งขันด้านอาวุธนิวเคลียร์ทะเลสาบคาราชัยเป็นตัวอย่างสุดโต่งของความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมที่รัสเซียเผชิญจากอดีตอุตสาหกรรมและการทหารอย่างไรก็ตามนอกจากความน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้รัสเซียยังเป็นที่ตั้งของป้อมปราการที่ยิ่งใหญ่และคงทนที่สุดในประวัติศาสตร์เช่นป้อมปราการยุคกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงมีผู้อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องถ้าคุณยังไม่นึกถึงชื่อของอนุสาวรีย์นี้ไม่ต้องกังวลผมแน่ใจว่าคุณรู้จัก อันคุณเพียงแค่ต้องทบทวนความทรงจำรัสเซียเป็นที่ตั้งของเครมลินมอสโกป้อมปราการยุคกลางที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่ยังคงมีผู้อยู่อาศัยอย่างต่อเนื่องตั้งอยู่ใจกลางเมืองหลวงของรัสเซียเครมลินเป็นป้อมปราการที่สง่างามซึ่งเป็นที่ตั้งของสถาบันสำคัญของรัฐบาลรวมถึงที่พำนักอย่างเป็นทางการของประธานาธิบดีรัสเซียกำแพงและหอคอยของเครมลินมีอายุย้อนไปถึงศตวรรษที่ สิบห้า และถูกสร้างโดยสถาปนิกชาวอิตาลีสะท้อนให้เห็นถึงสไตล์สถาปัตยกรรมที่ผสมผสานระหว่างรัสเซียและยุคเรเนซองส์นอกจากเป็นศูนย์กลางทางการเมืองแล้วเครมลินยังเป็นขอ อุ้มทรัพย์ทางประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่มีมหาวิหารวังและพิพิธภัณฑ์หลายแห่งที่รักษาประวัติศาสตร์อันยาวนานของรัสเซียการเดินเล่นในเครมลินเหมือนกับการเดินทางย้อนเวลาสำรวจประวัติศาสตร์รัสเซียหลายศตวรรษป้อมปราการนี้ไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจแต่ยังเป็นพยานถึงความยืดหยุ่นและความต่อเนื่องของชาติรัสเซีย เช่นเดียวกับที่เครมลินเก็บรักษาขุมทรัพย์ทางประวัติศาสตร์รัสเซียยังมีสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่น่าประทับใจที่สุดในโลกเช่นทะเลสาบไบคานทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกซึ่งความงามและความลึกลับดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกตั้งอยู่ในภูมิภาคไซบีเรียทะเลสาบไคคานถือเป็นทะเลสาบที่ลึกที่สุดในโลกโดยมีความลึกสูงสุดถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง เมตรนอกจากความลึกที่น่าทึ่งแล้วไบคานยังเป็นทะเลสาบที่เก่าแก่ที่สุดในโลกมีอายุประมาณ ยี่สิบห้า ล้านปีแหล่งน้ำใสราวคริสตัลนี้มีน้ำจืดที่ไม่เป็นน้ำแข็งประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกทำให้เป็นขุมทรัพยอ ทางธรรมชาติอย่างแท้จริงทะเลสาบนี้มีชื่อเสียงในด้านความหลากหลายทางชีวภาพที่มีเอกลักษณ์เป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์นับพันสายพันธุ์ซึ่งหลายสายพันธุ์ไม่พบที่ใดในโลกหนึ่งในสายพันธุ์เหล่านี้คือเนอปาแมวน้ำน้ำจืดเพียงสายพันธุ์เดียวในโลกไบคานได้รับการยกย่องไม่เพียงแต่ในความงามทางธรรมชาติแต่ยังมีความสำคัญทางนิเวศวิทยาและวัฒนธรรมในฤดูหนาวทะเลสาบจะกลายเป็นน้ำแข็งทั้งหมดสร้างพื้นที่น้ำแข็งกว้างใหญ่ที่ดึงดูดนักผจญภัยและช่างภาพจากทั่วโลกเช่นเดียวกับทะเลสาบนี้ป่าไม้ของรัสเซียเป็นส่วนสำคัญของระบบนิเวศโลกแต่ตอนนี้เราจะสำรวจป่าไม้รัสเซียอันกว้างใหญ่และความสำคัญด้านสิ่งแวดล้อมของมัน รัสเซียเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในด้านทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ขนาดใหญ่ของมันเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงสิ่งนี้ประเทศนี้เป็นที่ตั้งของป่าไม้ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของโลกครอบคลุมพื้นที่ประมาณ แปดร้อยสิบห้า ล้านเฮกตาร์ป่าไม้เหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการดูดซับ คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลดผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศตัวอย่างเช่นไทก้าซึ่งเป็นป่าไม้บาเรียลที่ใหญ่ที่สุดในโลกครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของรัสเซียเป็นที่อยู่อาศัยของพืชและสัตว์ที่มีความหลากหลายรวมถึงสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงเช่นเสือไซบีเรียและหมีสีน้ำตาลและควรทราบว่าป่าไม้รัสเซียไม่เพียงแต่มีความสำคัญต่อนิเวศวิทยาทั่วโลกแต่ยังมีคุณค่าทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมอย่างมาก โดยให้ไม้และผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่ไม้และมีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของชุมชนพื้นเมืองหลายแห่งอย่างไรก็ตามป่า ไม้เหล่านี้เผชิญกับภัยคุกคามที่สำคัญรวมถึงการตัดไม้อย่างผิดกฎหมายและไฟป่าซึ่งต้องการความพยายามในการอนุรักษ์อย่างต่อเนื่อง จากป่าไม้ที่กว้างใหญ่เราจะย้ายไปสู่ความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมในเมืองเพื่อสำรวจเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกซึ่งตั้งอยู่ในรัสเซียและทำความเข้าใจถึงผลกระทบของมลพิษนี้นรินตั้งอยู่ในตอนเหนือของไซบีเรียมักถูกกล่าวถึงว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกเมืองอุตสาหกรรมแห่งนี้มีชื่อเสียงจากการทำเหมืองนิกเกิลทองแดงและแพลเลเดียมซึ่งก่อให้เกิดความเสื่อมโทรมของสิ่งแวดล้อมอย่างมหาศาลการถลุงโลหะหนักปล่อยก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และมลพิษอื่นๆออกสู่ชั้นบรรยากาศสร้างสภาพอากาศที่เป็น พิษซึ่งส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสุขภาพของผู้อยู่อาศัยสภาพในนอรินรุนแรงมากจนพืชพันธุ์รอบเมืองได้รับความเสียหายอย่างหนักส่งผลให้เกิดภูมิทัศน์ที่รกร้างและปนเปื้อนผลกระทบนั้นน่าตกใจอย่างแท้จริงด้วยอัตราที่สูงของโรคระบบทางเดินหายใจมะเร็งและภาวะสุขภาพอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการสัมผัสมลพิษเมืองนี้แทบจะถูกตัดขาดจากส่วนอื่นของประเทศเข้าถึงได้เฉพาะทางอากาศหรือทางน้ำซึ่งทำให้สภาพการอยู่อาศัยท้าทายยิ่งขึ้นสำหรับผู้อยู่อาศัยผมไม่แนะนำให้ไปแต่ถ้าคุณอยากไปนรินทร์คุณก็ไปได้แต่สถานการณ์นี้ไม่ได้เกิดขึ้นนก ฮับทุกเมืองในรัสเซียเพราะบางเมืองเป็นความลับและแม้แต่ชาวรัสเซียเองก็ไม่สามารถไปเยี่ยมเยือนได้โดยไม่ได้รับอนุญาตในยุคโซเวียตรัสเซียได้ก่อตั้งเมืองปิดหรือเมืองลับหลายแห่งที่ไม่เป็นที่รู้จักของสาธารณชนและไม่ปรากฏในแผนที่อย่างเป็นทางการเมืองเหล่านี้มักเป็นศูนย์กลางของการวิจัยทางทหารการพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์หรือกิจกรรมที่ละเอียดอ่อนอื่นๆตัวอย่างที่มีชื่อเสียงคือเมืองซารอฟซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อผลิตพลูโตเนียมสำหรับอาวุธนิวเคลียร์จนถึงทุกวันนี้เมืองเหล่านี้หลายแห่งยังคงดำเนินการภายใต้มาตรการรักษา ความปลอดภัยที่เข้มงวดและยังคงไม่สามารถเข้าถึงได้สำหรับชาวรัสเซียและชาวต่างชาติส่วนใหญ่ผู้อยู่อาศัยในเมืองเหล่านี้ได้รับสิทธิพิเศษเช่นสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและการเข้าถึงสินค้าและบริการมากขึ้นเพื่อแลกกับความร่วมมือและการรักษาความลับแม้หลังจากการล่มสลายของสหภาพโซเวียตเมืองเหล่านี้บางแห่งยังคงรักษาสถานะความลับไว้เนื่องจากความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ของกิจกรรมของพวกเขาวัฒนธรรมแห่งความลับและการแยกตัวที่ล้อมรอบเมืองเหล่านี้สร้างบรรยากาศแห่งความลึกลับที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้ รัสเซียมีปริศนามากมายแต่ในทางกลับกันเคมีกลายเป็นเรื่องที่ลึกลับน้อยลงหลังจากนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียคนหนึ่งนำเสนอผลงานจากการศึกษาหลายปีตารางธาตุซึ่งเป็นเครื่องมือพื้นฐานที่สุดในวิชาเคมีถูกสร้างขึ้นโดยนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียดมิทรีเมนเดเลฟในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เมนเดเลฟจัดเรียงธาตุที่รู้จักตามคุณสมบัติทางเคมีและกายภาพโดยเว้นช่องว่างไว้สำหรับธาตุที่ยังไม่ถูกค้นพบการคาดการณ์ของเขาว่าจะมีการค้นพบธาตุใหม่และจะเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบในตารางของเขาแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งตารา งธาตุของเมนเดเลฟไม่เพียงทำให้เคมีเข้าใจง่ายขึ้นแต่ยังปฏิวัติวิธีที่นักวิทยาศาสตร์มองโครงสร้างของสสารการมีส่วนร่วมของนักวิทยาศาสตร์ผู้นี้ต่อวิทยาศาสตร์นั้นยิ่งใหญ่และยังคงมีอิทธิพลต่อการศึกษาเคมีในปัจจุบันเพื่อเป็นการยกย่องผลงานของเขาธาตุหมายเลขหนึ่งร้อยหนึ่งถูกตั้งชื่อว่าเมนเดลิเวียมเพื่อเป็นเกียรติแก่เขาตารางธาตุเป็นพยานที่ยั่งยืนถึงความสามารถของเมนเดเลฟในการมองเห็นรูปแบบในที่ที่คนอื่นเห็นเพียงความโกลาหลสิ่งที่ขาดไปคือตารางธาตุทางภูมิศาสตร์เพื่อจัดระเบียบและอำนวยความสะดวกในการศึกษาประเทศที่รัส เซียมีพรมแดนติดต่อการติดตามชื่อของประเทศจำนวนมากนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายรัสเซียครองตำแหน่งประเทศที่มีพรมแดนทางบกมากที่สุดในโลกโดยมีพรมแดนติดกับ สิบหก ประเทศได้แก่นอร์เวย์ฟินแลนด์เอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียโปแลนด์เบลารุสยูเครนจอร์เจียอาเซอร์ไบจานคาซัคสถานจีนมองโกเลียเกาหลีเหนือและรัฐที่ไม่ได้รับการยอมรับอย่างอบคาเซียและเซาท์ออสซีเชียเครือข่ายพรมแดนที่กว้างขวางนี้สะท้อนถึงความกว้างใหญ่ของดินแดนรัสเซียและความหลากหลายทางภูมิรัฐศาสตร์ของภูมิภาคแต่ละพรมแดนนำมาซึ่งความซับซ้อนทางการเมืองวัฒนธรรมและเศรษฐกิจของตัวเองรัสเซียบริหารจัดการสนธิสัญญาและข้อตกลงกับประเทศเหล่านี้เพื่อควบคุมการค้าความมั่นคงและด้านอื่นๆของความสัมพันธ์ทวิภาคีความหลากหลายของเพื่อนบ้านยังมีส่วนช่วยในความหลากหลายทางวัฒนธรรมของรัสเซียซึ่งได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมและประเพณีที่หลากหลายตามแนวพรมแดนและถ้าคุณสังเกตผมได้กล่าวถึงโปแลนด์และลิทัวเนียในกลุ่มประเทศที่ติดพรมแดนกับรัสเซียแต่เมื่อดูแผนที่ครั้งแรกอาจดูเหมือนว่าประเทศเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อนบ้านของรัสเซียแต่ถ้าดูให้ดีคุณจะเห็นวงล้อมของคาลินินกราดคาลินินกร หาดเป็นวงล้อมของรัสเซียที่ตั้งอยู่ระหว่างโปแลนด์และลิทัวเนียแยกออกจากดินแดนหลักของรัสเซียภูมิภาคนี้มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานและซับซ้อน โดยเคยเป็นส่วนหนึ่งของปรัสเซียและเป็นที่รู้จักในชื่อคอนิกสเบิร์กจนถึงสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อถูกผนวกโดยสหภาพโซเวียตคาลินินกราดมีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำหรับรัสเซียเนื่องจากตั้งอยู่บนทะเลบอลติกทำให้ประเทศสามารถเข้าถึงน่านน้ำที่ไม่กลายเป็นน้ำแข็งได้ตลอดทั้งปีเมืองนี้มีชื่อเสียงจากสถาปัตยกรรมประวัติศาสตร์รวมถึงมหาวิหารคอนิกสเบิร์กและเป็นบ้านเกิดของ องค์นักปรัชญาคนดังอิมมานูเอล คานคาลินินกราดยังเป็นศูนย์กลางที่สำคัญของการประมงและอุตสาหกรรม ซึ่งมีส่วนสำคัญต่อเศรษฐกิจในภูมิภาคนอกจากนี้ภูมิภาคนี้ยังเป็นที่ตั้งของฐานทัพทหารรัสเซียขนาดใหญ่ซึ่งเพิ่มความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ในปัจจุบัน จากคาลินินกราดเราจะกลับไปสำรวจความยาวและกว้างของรัสเซียและเรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีที่น่าสนใจที่อาจช่วยคุณหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดได้หากคุณตัดสินใจมอบดอกไม้ให้กับชาวรัสเซียในรัสเซียมีประเพณีที่ไม่เหมือนใครเมื่อพูดถึงการให้ดอกไม้ดอกไม้ควรให้ในจำนวนที่เสมอประเพณีนี้ฝังรากลึกในวัฒนธรรมรัสเซียและปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะในโอกาสเทศกาลเช่นวันเกิดงานเฉลิมฉลองและเดทแสนโรแมนติกจำนวนดอกไม้ที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของโชคลาภและความสุขในขณะที่จำนวนดอกไม้คู่มักสงวนไว้สำหรับงานโนต และพิธีไว้อาลัยซึ่งเกี่ยวข้องกับความตายและโชคร้ายประเพณีนี้อาจดูแปลกสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยแต่เป็นรายละเอียดทางวัฒนธรรมที่สำคัญที่ชาวรัสเซียให้ความสำคัญอย่างมาก ดังนั้นเมื่อมอบของขวัญให้ใครในรัสเซียสิ่งสำคัญคือต้องเลือกช่อดอกไม้ที่มีจำนวนคี่เพื่อแสดงถึงความปรารถนาดีและหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดหากคุณสามารถทำให้คนอื่นประทับใจด้วยดอกไม้ได้ลองก้าวไปอีกขั้นด้วยการชวนคนรักของคุณไปเดินเล่นหากคุณต้องการสร้างความประทับใจที่ดีคำแนะนำที่ดีคือการไปเยือนพิพิธภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของรัสเซีย ย่อแต่อย่าแปลกใจกับพนักงานที่นั่นที่พิพิธภัณฑ์เฮอร์มิตที่มีชื่อเสียงระดับโลกในเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กแมวมีบทบาทพิเศษในการปกป้องคอลเลกชันศิลปะที่มีค่าประเพณีนี้เริ่มต้นในศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อจักรพรรดินีเอลิซาเบธที่หนึ่งออกคำสั่งให้นำแมวเข้ามาในพระราชวังเพื่อต่อสู้กับการระบาดของหนูนับตั้งแต่นั้นมาแมวของเฮอร์มิเทจกลายเป็นส่วนหนึ่งที่รักของพิพิธภัณฑ์ปัจจุบันมีแมวประมาณ เจ็ดสิบ ตัวอาศัยอยู่ที่นั่นทำหน้าที่ควบคุมหนูให้ห่างจากสิ่งประดิษฐ์อันล้ำค่าแมวของเฮอร์มิเทจมีความสำคัญมากจนมีทีมผู้ดูแลและสัตวแพทย์เชฟ ฮานอกจากนี้ยังมีการเฉลิมฉลองวันแมวของเฮอร์มิเทจทุกฤดูใบไม้ผลิเมื่อสาธารณชนสามารถพบปะกับแมวที่ทำงานหนักเหล่านี้แมวเหล่านี้มีพาสปอร์ตของตัวเองและถูกรับเลี้ยงโดยครอบครัวเมื่อเกษียณจากงานผมไม่รู้ว่าแมวมีสิทธิ์ได้วันหยุดในช่วงเปลี่ยนปีหรือไม่แต่ในรัสเซียปีใหม่มีการเฉลิมฉลองสองครั้งครั้งหนึ่งในวันที่หนึ่งมกราคมตามปฏิทินเกรกอาเรียนและอีกครั้งในวันที่ สิบสี่ มกราคมตามปฏิทินจูเลียนซึ่งเรียกว่าปีใหม่เก่าหรือปีเก่าใหม่ประเพณีนี้มีหลักฐานจากปฏิรูปปฏิทินที่ดำเนินการโดยปีเตอร์มหาราชในศตวรรษที่ สิบแปด เมื่อรัฐเอ ซียอรับปฏิทินตะวันตกแต่ประเพณีของประชาชนและศาสนายังคงปฏิบัติตามปฏิทินเก่าการเฉลิมฉลองปีใหม่เก่าเป็นโอกาสที่ผ่อนคลายกว่าเมื่อเทียบกับงานหลักในวันที่หนึ่งมกราคมครอบครัวชาวรัสเซียใช้โอกาสนี้ในการรวมตัวกันอีกครั้งรับประทานอาหารรื่นเริงและบางครั้งแลกเปลี่ยนของขวัญสำหรับหลายคนนี้เป็นโอกาสในการเฉลิมฉลองอีกครั้งขยายความสุขในช่วงปลายปี ด้วยความน่าสนใจนี้ที่แสดงให้เห็นถึงใบหน้าที่แท้จริงของชาวรัสเซียเราจะจบการเดินทางผ่านเรื่องราวที่น่าสนใจของรัสเซีย ผมหวังว่าคุณจะสนุกและอย่าลืมว่าเรามีทริปอื่นๆที่กำหนดไว้แล้วที่นี่ในช่องสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ดังนั้นกดสมัครสมาชิกเปิดการแจ้งเตือนเพื่อจองที่นั่งของคุณและพบกันในการเดินทางครั้งต่อไป